สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เวลาเดิม โอ้น้ำผึ้งหก โอ้โห น้ำผึ้ง น้ำผึ้งหก เหมือนเดิมค่ะ น้ำผึ้ง ผสมน้ำเย็นธรรมดา ชื่นใจ อืมเช้า เวลาเดิมค่ะทุกคนค่ะ ลูกไปโรงเรียน เหมือนเดิม ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนนะคะ โรงเรียน โรงเรียนลูกอะเปลี่ยนเวลา เปลี่ยนเวลาเรียน ปกติจะเข้าเรียน แปดโมงครึ่งกับสอง กับบ่ายสองแม่นบ่ วันนี้นะคะ เริ่มเจ็ดโมงครึ่ง เข้าเรียนเจ็ดโมงครึ่ง อ่า อนุบาลจนถึงอนุบาลสาม อนุบาลหนึ่ง อนุ ถึงอนุบาลสาม ให้เลิกถึงเที่ยงนะคะ ส่วนปหนึ่งถึงปหก เลิกบ่าย บ่ายโมงครึ่งค่ะทุกคน แต่ไอ้อีหยองก็สิแบบก็สิปล่อยไว้กับกับเอื้อยกับอ้ายนั่นแหละค่ะ ปล่อยไว้กับพี่ๆนั่นแหละ พ่อกับพ่อไปรับทีเดียวก็คือบ่ายโมงครึ่ง หัวกุ้งสิลกหัวกุ้งแป๊บหนึ่ง เมื่อคืนก็มีญาติมานะคะทุกคน ญาติได้หวังมาเมื่อคืนมาพัก ที่บ้านไม่รู้จะอยู่กี่วัน ถ้าถ้าเราไม่รีบนะ ให้เฮาให้เฮาปั่นแป้งแบบเป็นก้อนนะนี่ รอไปประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วค่อยทำค่ะทุกคนโรตีจะสวยมากเลย แบบว่าให้แป้งมันให้แป้งมันเข้าที่ก่อนนะ แต่ว่าของเราคือเรารอไม่ได้ไง เราทำแบบรีบๆไงลูก ไปโรงเรียน เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย โรตีรอบเช้ารอบเช้าเราจะใส่น้ำมันนะคะทุกคน ใครที่มาอยู่ปากีใหม่ๆ ยังบ่ชินก็ซื้อไข่มาทอด <laughs> ซื้อไข่มาทอดใส่ แล้วก็ซื้อนมข้น มีนะคะที่ปากีสถานก็มีนมข้นเหมือนกัน เอานมข้นมาราด ได้ฟีลแบบโรตีบ้านเฮาโอเค อร่อย อร่อยเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นสิให้ไอ้บังซื้อยากันยุงอยู่พี่น้อง ยาครีมทากันยุงพี่น้อง ยุงเริ่ม โอ้โห ยุงเริ่มเยอะมากแล้วตอนเนี้ย ปากีพออากาศมันร้อนอะเนาะ ยังมีไข่ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โรตีแผ่นเหลือแผ่นสุดท้ายก็เสร็จแล้วก็จะยกไปให้ลูกๆเลย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ